สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็ได้หอยเชอรี่นะครับ นี่ครับโว้ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นหอยเชอรี่นะครับผมให้น้องเก็บมาให้นะครับ เก็บมาจากธรรมชาตินะครับ ก็จะมาปล่อยลงสระเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับสระแล้วจะสระอ้อนี่ครับสระผมนะครับ เป็นบ่อนะครับ ก็บอกว่า แล้วให้แช่ให้มันเดินก่อนแล้วก็เอาไปปล่อยนี่ครับ โอ้ตัวเท่าฝ่ามือนะครับใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับนี่ครับ เก็บมานะครับก็เก็บมาจากธรรมชาตินะครับ ถามน้องว่าเก็บมาจากไหนไม่บอกนะครับ ว่าเคยเก็บมาจากไหน นี่ครับ โอ้นี่ครับ ตัวเท่าฝ่ามือผมนี่ ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ สดๆเลยนะครับ ใหญ่มากครับ เทเอาเลยดีกว่าง่ายๆ ก็เพิ่งเก็บมานะครับ เก็บมาจาก ไม่รู้ว่าเก็บมาจากหนองธรรมชาติที่ไหนไหม ประมาณนี้แหละครับเนี่ยครับเขาไม่ได้บอกนะครับ ว่าเก็บมาจากไหนนี่ เป็นหอยเชอรี่ใหญ่ๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ จะมาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์ หอยเชอรี่นะครับ นี่ครับเขาบอกว่า เขามีตัวผู้ตัวเมียผสมคละกันไปนะครับ เล็กใหญ่ก็คละกันไปนะครับ นี่ อำปล่อยซื้อมา ให้น้องเก็บมาให้นะครับ เทเลยโอ้เต็มกระมังนะฮะ นี่ครับใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นหอยเชอรี่นะครับ ก็ มีโครงการจะเลี้ยงนะครับอู้ใหญ่จริงๆครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับ ต้องยอมรับกันเลยว่าใหญ่มากครับ แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็น เขตที่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับนี่ครับหอยเชอรี่ถึงใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับ ผมก็จะเอามาเลี้ยงนะครับ ในกระบวนการแบบ เลี้ยงแบบน้ำใสนะครับ เพื่อไม่ให้แบบ เป็น ในนี่นะครับ เป็น เขาเรียกอะไร เป็นที่สกปรกจะได้ไม่มีกลิ่นโคลนไม่ได้มีกลิ่นเหม็นของน้ำที่เขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ จะเอาไปปล่อยลงสระตรงนู้นนะครับนู่นนะครับสระตรงบ่อที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะมีชุดที่เก็บมาส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่สวยเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยกว่ามากเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้เขาฟื้นสักนิดนึงนะครับเขาบอก ครั้งพอตน้ำท่วมให้เขาเดินได้แล้วก็เอาไปปล่อยนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากสวยมาก นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เกือบ จะไม่มีแสงแล้วนะครับ ก็เล็กใหญ่ปนกันไปนะครับ ก็มาขัด นิดนึงนะครับ ขัดเอาเศษดินเศษตะไคร่น้ำอะไรออกนะครับ เพื่อจะปล่อยแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็ เล็กใหญ่ปะปนกันไปนะครับ ตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวก็ไม่รู้นะครับ ก็ เลี้ยงขอให้เขาออกไข่แล้วกันเนาะ เป็นหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ จากธรรมชาตินะครับ ลองเอามาใส่บ่อดูนะครับ จะเป็นยังไง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อนะครับนี่ครับ อันนี้ชุดเก่าที่ไปเก็บมานะครับ ไปเก็บมานี่ครับ เป็นบ่อที่ใส่ไปก็ เป็น ผักชยานะครับ กับกิ่งมะพร้าวแล้วก็มีผักโป่งครับ แล้วผมจะปล่อยเลยแล้วกันเนาะนี่ครับ ลงไปเลยก็จะเป็นหอยสองที่อยู่ในบ่อเดียวกันแล้ว นี่ครับ อ๋อ สวยๆเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ก็ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ มา ทำการเลี้ยงหอยด้วยกันนะครับเนี่ยก็ เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ อันนี้ให้น้องเก็บมานะครับ แล้วก็ เราจะมาดูกันว่าเขาจะอีกกี่วันเขาจะไข่นะครับนี่ครับ ก็เป็นบ่อคูณบ่อเมตรคูณ2 เมตรนะครับนี่ เป็นบ่อปูนนะครับ บ่อปูนส่วนนั้นนี่ก็ เป็นไข่หอยเชอรี่นะครับ ที่ผมไปเก็บมาจาก สระนะครับสระน้ำธรรมชาติที่ผมเคยทำคลิปของตาดวงไปนะครับ ผมไปเก็บแถวนั้นมานะครับ นี่ครับ บางตัวก็ออกแล้วนะครับนี่ครับ บาง เขาเรียกอะไร ผมเรียกเป็นช่อแล้วกันเนาะ บางช่อเขาก็ออกละ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับออกไปแล้วนี่ครับ ก็มีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ลูกหอยนะครับลอยเยอะเลยนะครับนี่ครับ ออกใหม่ๆเยอะเลยนะครับนี่ครับ ลูกหอยนะครับ ที่เป็นจุดๆๆๆๆเนี่ยครับ ก็อันนี้เก็บมาจากธรรมชาตินะครับ เป็นก็ทำให้เรา มี ปริมาณหอยที่เยอะขึ้นนะครับ ปริมาณหอยที่เยอะขึ้น นะครับ เขาก็ออกไปของเขาแล้วนะครับนี่ครับ เริ่มออกไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คงเป็นหมื่นๆฟองหมื่นๆใบแล้วนะครับนี่ครับ เรามีเวลาจะไปเก็บอีกนะครับ อันนี้ก็เก็บ มาไว้ เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เลยได้ทำคลิปพอดีให้น้องเขาเก็บหอยเชอรี่มาเพิ่ม นะครับ ก็เป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อ ซีเมนต์นะครับ มืดแล้วอาจจะมองแบบ นิดนึงนี่ครับ เขาก็เริ่มขยับกันแล้วนะครับเริ่มขยับแล้ว นี่ครับ ปล่อยไว้ทำพันธุ์ทำสายทำแนวนะครับเพราะว่า ตอนนี้หอยเชอรี่ตามธรรมชาติก็ จะหายากพอสมควรแล้วนะครับสำหรับพื้นที่บ้านผมก็ตอนนี้นกก็กินเยอะเหมือนกันนะครับ เขาก็เริ่มจับคู่กันแล้วนะครับ ไปดูดิว่าเขาจะไข่ไหมไข่ตามนี่แหละครับ นะครับ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะไข่เยอะขนาดไหนนะครับ ก็เป็นหอยเชอรี่อ่ะ กระจายกระจายกันอยู่แล้วกัน นี่ครับ บรรยากาศค่ำนิดนึงนะครับพอดีได้หอยมาก็เกือบค่ำพอดีก็ขัด ตะไคร่น้ำขัดสีชวีวันนะครับขัดผิวให้เขานิดนึงนะครับ เพื่อให้อยู่ในน้ำใสแล้วตอนนี้ก็ น่าจะสะอาดแล้วนะครับผักชายาโป่งเป็นอาหารของเขานะครับเราจะเสริมด้วยอาหารปลาดุกนะครับ ที่บ้านผมนะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ ขายอยู่กันที่นะครับ หอยแกะเปลือกนะครับโลละ70-80 บาทนะครับหอยเชอรี่แกะเปลือกนะครับแต่ว่าหอยเป็นไม่รู้ว่าโลละกี่บาทนะครับ แต่เท่าที่เห็นก็คือเขาแกะเปลือกนะครับ เขาแกะเปลือก แล้วก็ต้มขายนะครับ ก็วันนั้นเอามาแกงใส่ใบชะพูอร่อยมากครับอร่อยเลย นะครับกรุบกรอบดีนะครับเหนียวหนึบๆดีนะครับเป็นสไตล์ของเนื้อหอยเชอรี่ ธรรมชาตินะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหอยเชอรี่น้ำใสนะครับเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพ่อเป็นไข่ของเขานะครับเริ่มออกเยอะแล้วนะครับ เห็นรอยเต็มเลยนะครับนี่ครับต้องขึ้นเห็นชัดมากครับกลางวันมองแทบจะไม่เห็นเลยครับเพราะเวลาเขาโดนแสงนะครับตัวเขาจะใสปิ้งเลยนะครับใสเหมือนน้ำเลยนะครับ นี่ครับได้ให้ดูอีกทีนะครับ ไปเก็บมาได้นะครับนี่ครับนี่ครับ เป็นจุดๆๆๆๆนี่ก็คือหอยลอยนะครับลูกหอยลอยนะครับเล็กมากนะครับถ้ากว่าจะมาเป็นตัวใหญ่ขนาดนี้คิดว่าใช้เวลาขนาดไหนครับเขาต้องกินอะไรบ้างครับ ก็ผมก็เลยสนใจนะครับจะมาเลี้ยงดูบ้างนะครับ นี่ครับ ถ้าใหญ่ขนาดนี้นะครับเขาจะต้องใช้เวลากิน ประมาณกี่เดือนนะครับนี่ สถานะพ่อแม่พันธุ์สบายเลยนะครับนี่ครับใหญ่มากครับ ก็ เป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับเป็นอีกหนึ่ง แนวทางครับในการเลี้ยงหอยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหอยเชอรี่นะครับน้ำใสก็เดี๋ยวถ้าเขาออกไข่หรือยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดต ให้ดูอีกทีนะครับว่า เลี้ยงได้ ง่ายหรือเลี้ยงได้ยากยังไงฮะเพราะว่าตอนนี้คนก็นิยมเลี้ยงกันเยอะแล้วนะครับ ตลาดก็มีคนต้องการอยู่นะครับ แถวบ้านผมก็มีเขาเลี้ยงเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ แต่ก็เขาก็บอกว่า หาขายไม่ทันเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันกินนิดแป๊บเดียวก็หมดเหมือนกันนะครับหอยเชอรี่แต่กว่าจะใหญ่มาได้นี่ก็ใช้เวลานะครับนี่ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับมาทำเกษตรแบบง่ายๆด้วยกันนะครับสวัสดีครับ